อ่ะสวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่างติ๊กนะครับก็ได้พบไปเจอปัญหานะครับ ก็เลยมาเก็บรายละเอียดนะครับถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับเผื่อแบ่งปันความรู้ แด่หลายๆท่านนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็เป็นเข็มคู่จุดยี่ห้อแจ็คนะครับ ห้าแปดสี่สองศูนย์ บี นะครับตัวนี้ เป็นเข็มคู่รุ่นใหม่ล่าสุดของยี่ห้อแจ็คเขาเลยนะครับเป็นมอเตอร์ไดเรกในหัวนะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับเป็นจากยังใหม่อยู่เลยนะครับก็ ปัญหานะครับที่ผมเจอ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็แก้ปัญหา แก้ปัญหานะครับ แล้วก็บอกปัญหาที่เกิดนะครับตัวนี้ คือช่างหลายท่านไปซ่อมนะครับ ก็มีปัญหาคือซ่อมแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องโดดนะครับและจังหวะเคลื่อน นะครับโดดบ่อยเข็มหักบ่อยนะครับ ก็มาเช็คดูจากค่อนข้างจะใหม่ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับช่างหลายท่านไปแล้วก็ใช้ได้ประมาณสักช่างหลายท่านไปซ่อมนะครับก็ใช้ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครึ่งอาทิตย์ นะครับหรือสองอาทิตย์ก็จะเคลื่อนนะครับ หรือว่าใช้ได้แค่สามวันก็เคลื่อนนะครับ แต่ผมมาเช็คดูนะครับก็คง ตั้งเหมือนกับช่างทั่วไปนะครับก็ได้ประมาณอาทิตย์นิดๆนะครับก็พังเหมือนกันนะครับก็เคลื่อนไม่ใช่พังนะครับเคลื่อน อ่า ผมไม่ช่างก็เลยต้อง เอาตัว มาตรวจสอบนะครับระบบระบบภายในนะครับของรุ่นนี้ว่าเกิดจากอะไรนะครับก็เลยต้องถ่ายวิดีโอให้หลายท่านได้ชมนะครับก็ ตัวนี้นะครับ เวลาเราตรวจสอบนะครับผมจะตรวจสอบและผมจะแก้ไขนะครับว่าเป็นยังไงเกิดจากอะไรนะครับก็ตัวนี้เวลาเข็มกระดิกนะครับ นะครับตัวโรตารี่นะก็ต้องกระดิกตามนะครับอ่าเดี๋ยวซูมให้ดูครับ มาดูปัญหากันเลยนะครับ อ่า นะครับเวลาเข็มกระดิกนะครับตัวโรตารี่ต้องกระดิกตามนะครับก็ตั้งปกติทั่วไปก็ใช้ได้ ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วทำไมตั้งแล้วมันเคลื่อนอ่าผมก็เลยต้องทำให้โรตารี่หยุดนิ่งนะครับโดยการใช้ไขควงงัดนะครับหรือว่าเกาะตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้มันเคลื่อนให้มันอยู่นะครับให้แรงนะครับ อ่าเห็นไหมครับจริงๆเข็มต้องกระดิกโรตารี่ต้องกระดิกนะครับ แล้วก็มา ขัดให้แน่นนะครับ ผมก็ขยับดูเห็นไหมครับ มันมีจังหวะฟรีตัวนะครับจริงๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันต้องเป็นอย่างขอไว้นะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ อ่า ถึงแม้ผมจะตั้งไปยังไงนะครับหรือว่าช่างอื่นตั้งไปยังไงก็ช่างไม่เกิน สองสาม วันก็จะเคลื่อนหนีนะครับตัวนี้ อ่า ลักษณะนี้นะครับเราต้องมาตรวจสอบว่า ระบบภายในของหัวจักรต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ น็อตหลุดนะครับน็อตหลุดนะครับ อ่าน็อตหลุดนะครับ ตัวนี้นะครับ น็อตหลุดนะครับอ่า หลังจากผมได้ตรวจสอบดูแล้วนะครับเป็นที่ระบบ เพลาด้านล่างกับเพลาด้านบนนะครับอ่าต้องขออภัยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าอ่าอ่า เพลาด้านล่างนะครับตัวนี้ กับเพลาด้านบนนะครับคือเพลาด้านหัวจักรนะครับด้านบน จะต้อง ตามไปด้วยกันแต่ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวหนึ่งเคลื่อนแต่อีกตัวหนึ่งอยู่กับที่นะครับ หลังจากผมรื้อนะครับขึ้นมาดูหรือว่ายกหัวขึ้นมาดูนะครับก็ตรวจสอบดูแล้วน่าจะเป็นที่ เฟืองแต่ไม่ใช่ครับผมดูว่าจักรมันยังใหม่เป็นไปไม่ได้ที่เฟืองจะรูดนะครับซึ่งมันเป็นไม่ได้ไม่ใช่เฟืองครับต้องขออภัยสายพานนะครับสายพานมันจะมีสายพานอยู่เส้นนะครับ ขออภัยนะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับต้องมีสายพานนะครับ เพราะจักรยังใหม่ไม่น่าจะเป็นที่สายพานนะครับผมก็เลยมาตรวจสอบดูที่ เอ่อเพลานะครับอ่านี่ครับเดี๋ยวจะลื้อเดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ อ่าเพลานะครับ เพลาตัวนี้นะครับเป็นเพลาของชุดสั่งการของ ด้านล่างคือเพลาของโรตารี่หรือหมุนรอบนะครับส่วนสายพานนะครับกับเฟืองนะครับมาสั่งการมาจากด้านบนนะครับอ่ามันจะลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ อ่า ในเมื่อผมจับโรตารี่นะครับให้ให้อยู่เป็นที่นะครับผมเช็คดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวเฟืองทำงานนะครับแต่ตัวเพลาอยู่กับที่นะครับ อ่าท่านหลายท่านจะไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยนะครับสักครู่นะครับ ผม mark นะครับ อ่าผมทำให้ตรงกันนะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จับ เอ่อด้านล่างให้แน่นนะครับก็คือใช้ไขควงขัดที่หมุนรอบนะครับแล้วขยับดูเห็นไหมครับ อ่า มันทำให้เราตรวจสอบได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับจังหวะหนีแน่นอนนะครับวิ่งไปสักสามทิศก็หนีนะครับ ซึ่งท่านท่านหลายท่านก็ไม่ทราบผมยังไม่ทราบแรงโดนเหมือนกันนะครับก็เล่นไปสองรอบนะครับก็เหนื่อย <laughs> อ่ะเสร็จแล้วผมก็ต้อง ไล่จังหวะใหม่นะครับตัวนี้อ่าจะได้จังหวะใหม่ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ไม่ยากครับไล่จังหวะเข็มคู่ จังหวะลักษณะเราเปลี่ยนสายพานนะครับทำลักษณะเดียวกันเลยนะครับสายพานขาดแล้วก็ต้องมาตั้งตัวนี้เหมือนกันนะครับตั้งให้ลักษณะนี้เดียวกันนะครับ อ่า อ่ามาดูที่ชุดวิธีการตั้งนะครับ ลักษณะ ชัดจริงนะครับของการตั้งนะครับอ่าตรงนี้ไม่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 สวยครับเดี๋ยวใหม่ครับอ่าเห็นไหมครับเมื่อเคลื่อนมันจะเป็นจังหวะอย่างนี้ซึ่งผิดนะครับผิดของธรรมชาติ จังหวะที่แท้จริงนะครับก็คือนะครับจังหวะที่แท้จริงนะครับก็คืออ่าผมจับไว้นะครับ อ่าเราหมุนเดินหน้านะครับ อ่าเข็มนะครับ ถึงจานนะครับตัวเข็มถึงจานนะครับ แล้วเราก็จับโรตารี่นะครับให้อยู่ที่นะครับ อ่าเข็มถึงจานนะครับ อ่า เอาใหม่นะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับคือเราต้องดูจังหวะฟันก่อนนะครับต้องขออภัยอ่าจังหวะฟันนะครับมันจะเป็นตะกุยขึ้นนะครับแล้วลงแล้วก็ช่วงขึ้นนะครับลงสุดนะครับลงสุดนะครับ ลงสุดนะครับแล้วขึ้นนะครับลงสุดแล้ว ช่วงจังหวะจะขึ้นนะครับ อ่าขึ้นมาฟันเริ่มเสมอจานนะครับตัวนี้อ่า ฟันเสมอจานนะครับตัวนี้ผมตันฟันเสมอจานแล้วนะครับ ตัวเข็ม ต้อง ทิ่มลงไปที่จานไอ้ทิ่มลงไปที่ฟันนะครับ อ่าอ่าผมก็จะจับไว้นะครับจับให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ให้เข็ม หมุนเดินหน้านะครับอย่าพลาดนะครับตัวนี้ ให้ลงไปที่จานสักนิดหัวสักประมาณสักรูเข็มนะครับรูเข็มประมาณนี้อ่าเห็นไหมครับ อ่าบอกกันชัดๆครับจะได้ รู้กันเลยครับตัวนี้ เมิบนะครับ อ่า เห็นไหมครับอาจจะยาวนะครับวิดีโอ อ่าฟันช่วงจังหวะฟันขึ้นนะครับ แล้วขึ้นมานิดนึงนะครับให้เข็มเรา ลงมา เท่ารูเข็มนะครับตรงนี้อ่าลักษณะนี้นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า ลักษณะนี้นะครับอ่าก็จะเป็นจังหวะเดิมของจักรเข็มคู่นะครับตัวนี้ นะครับจังหวะเดิมจักรเข็มคู่นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับถ้าเราจังหวะได้แล้วนะครับถ้าจะหมุนรอบเราไม่ได้มีการ ซ่อมหรือว่าการดัดแปลงนะครับคือเคลื่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับหมุนรอบจังหวะของโรตารี่ก็ต้องไม่หนีนะครับ นะครับจะจะไม่หนี นะครับจะต้องตัก ต้องขออภัยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จังหวะตักก็จะพอดีนะครับเห็นไหมครับ อ่าเหนือรูเข็มเหนือรูเว้านิดนึงนะครับตัวนี้อ่าต้องขออภัยจะไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ อ่าตรงเว้าพอดีเลยนะครับตรงนี้ เห็นชัดไหมเอ่ยต้องขออภัยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ปลายโรตารี่นะครับจะต้องตรงเว้าพอดีนะครับตรงนี้ อ่า เพราะว่ามันเป็นจังหวะเดิมของเขาแล้วนะครับ เห็นไหมครับตักเว้าเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าหมายความว่าจังหวะเป็นที่ตัวนั้นแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมันเคลื่อน หนีไปนะครับ โรตารี่ก็จะจังหวะโรตารี่ก็จะหนีด้วยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันก็จะตักไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันจะตักสูงเลยนะครับเว้าจะขึ้นมาสูงนะครับ โรตารี่ปลายปลายโรตารี่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับตัวนี้ อ่าต้องขออภัยอาจจะไม่ชัดนะครับ อ่าเห็นไหมครับโรตารี่ก็จะหนี หนีนะครับเห็นไหมครับ หนีจากตัวเว้าเข็มนะครับปลายโรตารี่ด้านนี้นะครับ นะครับปลายโรตารี่ตรงนี้นะครับ เขาจะตักไม่ไม่ไม่โดนตรงเว้านะครับ ถ้าเราตั้งให้สมบูรณ์นะครับเป็นจังหวะเดิมนะครับอ่า โรตารี่ก็จะปกตินะครับ เห็นไหมครับนี่สูงไปนะครับ ปลายโรตารี่ต้อง อันนี้วิธีตั้งที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ ถ้าวิธีอื่นจะค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับจะต้องใช้ทักษะครับอ่าเห็นไหมผมจะตักตรงเว้าพอดีเห็นไหมครับ ตรงเว้านะครับตรงเว้าของเข็มพอดีนะครับ อ่าดอกของเข็มนะครับ นะครับตักเว้าพอดีนะครับ แต่แล้วจังหวะฟันก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่า นี่คือจังหวะเขาจะปกติแล้วครับ แล้วผมก็จะไปขันน็อตตัวล่างนะครับตัวที่หลุดนะครับตัวที่เพลากับ เพลากับเฟืองนั้นหลุดออกจากกันนะครับ ขันให้ให้แน่นนะครับตัวนี้ ขออภัยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับจังหวะที่ถูกนะครับก็ไม่เคลื่อนนะครับเห็นไหมครับ อ่าเสร็จแล้วผมก็จะขันน็อตให้แน่นนะครับตัวนี้ อืม อ่า น็อตนะครับเป็นเบอร์สามต้องขออภัยนะครับ อ่าอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ ด้านนี้นะครับอ่าด้านนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับต้องขันเพลานะครับเพลาตัวนี้นะครับให้แน่น อ่า เป็นหกเหลี่ยมเบอร์สามนะครับ หกเหลี่ยมเบอร์สามอ่า สามตัวนะครับแต่ตรงนี้น็อตผมเช็คดูแล้วน็อตหายไปตัวครับ อ่าโอเค คราวนี้ก็สมบูรณ์นะครับในจากตัวนี้นะครับก็จบนะครับว่า ปัญหาที่ว่า ช่างหลายท่านไปซ่อมแล้วไม่หายก็จบไปนะครับตัวนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวมาลองเหยียบดูครับอ่า นิ่มมากจากนิ่มมากมากเลยครับอ่า อ่าไม่เคลื่อนนะครับคือเข็มเนี่ยฟันขึ้นนิดนึงนะครับเข็มแทงไม่เคลื่อน อ่าไม่เคลื่อนโอเค อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งปันความรู้นะครับเมื่อเจอปัญหานี้นะครับจะได้ไม่ผิดพลาดหลายรอบนะครับขอบคุณครับในการรับชมนะครับอาจจะนานนะครับขอบคุณมากครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ